ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่มาซายุคิได้เข้ามาในห้องประชุมกับเวอร์กิน เขาก็ได้พูดขอโทษ มิทราในเรื่องที่เขาได้ชุบมือเปิดการขึ้นครองอำนาจของตัวเขา แต่ทว่ามินิตก็ได้พูดว่า นี่ฟาบาทข้าขอให้ท่านมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้ ต่อด้วยคาริกิเลโอ คาริกิเลโอก็พูดว่า ถูกต้องการที่เราจะได้รับท่านมิทารา ขึ้นเรือลำเดียวกันกับพวกเราหรือไม่นั้น มันก็ส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อแนวทางการปกครองของพวกเราในอนาคต เพื่อประโยชน์ของตัวข้าและเมนิตเราก็ต้องการเพื่อนเพื่อแบ่งปันการต่อสู้ของเราด้วย มินิตและคาริกิเลโอกำลังอ้อนวอนมาซายุคิพร้อมกัน มันก็สายเกินไปแล้วที่เขาจะเห็นมันต่อหน้าต่อตา และตอนนี้มิทราก็ได้ยินบทสนทนาแล้ว มิทราก็คิดในใจว่าฉันไม่ต้องการถูกขอให้เข้าร่วมกลุ่มกับพวกเขา พูดตามตรง มิทราก็ได้รู้สึกกับว่า เขาเกลียดชังมันสุดๆ อย่างไรก็ตามเขาก็คิดว่าเขาจะอยู่เฉยๆ ดีกว่าที่จะถูกทิ้งเอาไว้แบบนี้ มิทราก็ไม่ได้โง่ ดังนั้นเขาจึงรู้ดีว่าเขาไม่มีความคิดริเริ่มเหลืออยู่แล้ว และต่อมาเวอร์กินก็ได้พูดว่า เจ้าโง่ เจ้ายังคงไม่ลืมสัญญาที่จะไม่บังคับมาซาโยคิใช่ไหม พอได้ยินเวอร์กินถามเช่นนั้น มินิกก็ได้ตอบว่าไม่ไม่ท่านเวอร์กิน ต่อด้วยคาริกิเลโอ ท่านมาซาโยคิ ฟาบาส ระหว่างที่มินิและคาริกิเลโอกำลังลวนลานอยู่นั้น มาซาโยคิก็ได้รีบปิดปากเวอร์กินที่ไม่พอใจเล็กน้อย เมื่อเห็นสิ่งนี้แล้ว มินิและคาริกิเลโอก็ได้รู้สึกประทับใจ และเวอร์กินก็พูดว่า โอ้ มาซาโยคิ ฉันก็คิดเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่อยากจะให้คุณเรียกฉันด้วยชื่อเล่น ของฉันว่ากินหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการที่อยากจะเรียกฉัน พอได้ยินเช่นนั้นมาซาโยคิก็ตอบว่า เออ อืม งั้นคุณกินล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็ตอบว่า ฮึ่มฮึ่มยินดีที่ได้ยินนะมาซาโยคิ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาต่างจากลูดาร่า ถ้าคุณไม่ได้รังเกียจคาริกิเลโอและคนอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องของฉัน ดีสำหรับคุณทั้งคู่ อารมณ์ของเวอร์กินก็ได้ดูดีขึ้นมาเล็กน้อย อารมณ์ของเวอร์กินก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมา และมิทาราก็ได้รู้สึกโล่งใจเมื่อเขาดูขบวนการทั้งหมด มิทาราก็ได้ตระหนักจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาว่าเขากำลังจะมีปัญหา และเขาก็เข้าใจแล้ว และเขาก็คิดว่าเหตุผลเดียวที่พวกเขาอยากจะให้ตัวมิทาราเข้าร่วม ไม่ใช่แค่เพื่อที่จะให้สถานการณ์มีเสถียรภาพ แต่พวกคาริเกโลก็ยังต้องการเพื่อนที่ช่วยเหลือพวกเขาเคลี่ยคลายความโกรธของเวอร์กินจริงๆ แต่แล้วอีกครั้ง แล้วเด็กคนนั้นล่ะ มาซาโยคิ มิทาราก็สงสัยว่าเขาเหมือนกับตัวเขาหรือเปล่า และมิทาราก็ไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนั้น และต่อมามาซาโยคิก็พูดว่า ยังไงก็เป็นมิทาราซังใช่ไหม พอในเช่นนั้นมิทาราก็ตอบว่า ฉันไม่รู้จักคุณแต่ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นองค์จักรพรรดิ คุณสามารถเรียกฉันอะไรก็ได้ตามที่คุณชอบ พอในเช่นนั้นมาซาโยคิก็ตอบว่า แล้วฉันจะตอบรับข้อเสนอของคุณ แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวฉันมิทาราซัง ฉันหมายความว่าฉันไม่รู้บางทีฉันก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาสำหรับคุณ พอในเช่นนั้นมิทาราก็ตอบว่า คุณหมายความว่าอย่างไร คุณเป็นถึงองค์จักรพรรดิไม่มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับคุณ พอนี้เช่นนั้นมาซาคิก็ตอบว่าเปล่าฉันไม่ได้หมายถึงอะไร ฉันแค่อยากจะให้คุณใจเย็นๆแล้วตอบฉันตรงๆ พอนี้เช่นนั้นมิทาราก็พูดว่า แล้วคุณอยากจะพูดเรื่องอะไร มิทาราก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่มาซายุคิพยายามที่จะพูด แต่ผลลัพธ์ของการตอบสนองนี้ จะกำหนดชะตากรรมของมิทารา แล้วมาซายุคิก็พูดว่ามิทาราซัง คิดว่าฉันเป็นคนธรรมดาใช่ไหม พอนี้เช่นนั้นมิทาราก็ตอบว่า เจ้าหมายความว่าข้าไม่สุภาพงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าก็ต้องขอสารภาพว่า เจ้าไม่มีที่ไหนดีเท่ากับพี่ชายของข้าองค์จักรพรรดิดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่สามารถอยู่เหนือพวกเราได้ หลังจากที่พูดจบ มิทาราก็คิดในใจว่าว่าแล้วถ้าฉันพูดแบบนี้ฉันก็คงจะแย่แน่ๆ มิทาราก็คิดอย่างนั้น แต่เขาก็อยู่ในอารมณ์สิ้นหวัง ถ้าเขาจะต้องถูกกระทำโดยเวอร์กิน เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะทนทุกข์ทรมาน เขาคิดว่าแม้แต่เวอร์กิน ผู้ซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่เติมเต็มความปรารถนาดังกล่าว คำตอบที่เขาได้รับนั้นมันก็มากกว่านั้น มันไม่ได้มาจากเวอร์กิน แต่มันมาจากมาซาโยคิ มาซาโยคิก็พูดว่า คุณมิทารา คุณก็ยอดเยี่ยมมาก ฉันก็ต้องการคนแบบคุณ พอนี้เช่นนั้นมิทาราก็พูดว่า ฮะ เขาไม่รู้ว่ามาซาโยคิหมายถึงอะไร แต่เมื่อเขาถามกลับไปมาซาโยคิก็ได้ให้คำตอบอย่างกระตือรือร้น มาซาโยคิก็พูดว่า คุณรู้ไหม เพราะอำนาจของฉัน คนอื่นก็มักจะคิดว่าฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคนนี้ มาซาโยคิก็ได้ตะโกนใส่มิทาราไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าเขาต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใดเพราะทักษะเฉพาะตัวของเขาผู้ถูกเลือกที่เขาได้รับและตอนนี้ทักษะเฉพาะตัวของเขาก็ได้พัฒนามาเป็นสุดยอดทักษะราชันแห่งวีรบุรุษ อำนาจนั้นก็ยิ่งใหญ่มากและถึงแม้ว่าใครก็ตามที่สามารถเข้าใจได้ว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ดีที่จะปล่อยให้การเมืองเป็นของมือสมัครเล่นแต่เขาก็ได้รับการปฏิบัติเป็นข้อยกเว้น และมิทราก็พูดว่าคุณหมายความว่าอะไร แล้วมาซาโยคิก็ตอบว่านั่นคือเหตุผลที่ฉันดีใจมากที่มีคนอย่างมิทราซังที่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของฉัน หลังจากที่ได้ฟังคำพูดของมาซาโยคิหยดน้ำตาก็ได้หลั่งไหลออกมาจากดวงตาของมิทาราและเขาก็ได้พูดว่ามาซาโยคิคุงไม่สิฟาบาท ความยากลำบากของมาซาโยคิไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับโลกนี้แต่มิทาราก็สามารถเข้าใจพวกเขาได้ราวกับว่า พวกเขาได้กลายเป็นของมาซาโยคิแล้วและนั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดหากเขาเป็นคนที่เข้าใจมาซาโยคิ และเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันและมาซาโยคิก็พูดว่าเฮ้เมื่อเข้าใจฉันแล้วไม่ต้องเรียกฉันว่าฟาบาท พอในเช่นนั้นมิทาราก็ตอบว่าใช่ถูกต้องฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันก็เจ็บหัวใจเหมือนกันแล้วมาซาโยคิก็พูดว่าอะไรนะแต่มิทาราก็พูดว่าฉันอยากให้เธอฟังในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดคนคนหนึ่งก็ได้ถูกจับเพียงเพราะว่ามิทาราเขาได้กระซิบ และก็มันกำลังจะมีปัญหาพูดตามตรงมิทาราเกือบจะคิดจะหยุดปากค้างอยู่แล้วแต่มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ก็ยากที่จะพูดความในใจออกมา และต่อมามาซาโยคิก็พูดว่าฉันเข้าใจในกรณีของฉันแม้ว่าฉันจะถูกพูดความคิดเห็นของฉันมันก็ไม่ได้ผ่านคนอื่นก็ได้ตีความเอาเองและชื่อเสียงของฉันมันก็เพิ่มขึ้น อย่างจริงจังโดยที่ไม่ให้ฉันได้พักเลย และสิ่งต่อไปที่ฉันจะรู้ว่าฉันต้องเป็นจักรพรรดิใช่ไหม พอในเช่นนั้นมิทาราก็พูดว่านั่นก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วซายคิก็ตอบว่าใช่ใช่ฉันกลัวจริงๆเพื่อนของฉันจินไลซังเขาน่ากลัวมากในตอนแรกแต่ตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วแต่เขาก็เคยต่อสู้กับคุริโมรุซังตลอดเวลา ฉันบอกไม่ได้ว่าฉันอยากให้เขาหยุดเอ่ยชื่อฉันสักกี่ครั้งพอมาซายุคิพูดมาเช่นนั้นมิทาราก็พูดว่าฉันเข้าใจแล้วครั้งนี้จึงไม่ได้พาพี่เลี้ยงมาด้วยฉันก็กลัวที่พวกเขาจะพูดการเจรจาได้ทำลายความคิดเห็นของคนคนหนึ่งซึ่งราวกับว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปในอดีตเฉพาะครั้งนี้เขาไม่สามารถทำผิดพลาดได้ และต่อมามิทราก็ได้พูดว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแค่ฉันคนเดียว และมาซาโยคิก็ตอบว่าฮ่าฮ่าเราสองคนลำบากเหมือนกันเลยจริงๆไม่ใช่เรื่องตลก มาซาโยคิและมิทาราก็ได้พูดคุยกันโดยที่ลืมการมีอยู่ของคนอื่นๆพวกเขาก็ได้มีรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาและไม่นานมิตรภาพระหว่างทั้งสองคนก็ได้เบ่งบาน และต่อมามิทาราก็ได้พูดว่าใช่แม่ของฉันสามารถสร้างภูมิต้านทานโรคได้เพราะว่าเธอมีท่านพี่ลูราล่าอยู่ในร่างกายของเธอดังนั้นฉันจึงมีชีวิตอยู่มาเป็นเวลานานแล้วแต่ฉันก็ไม่เคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมาก่อน แม้แต่เวอร์กินก็ยังแปลกใจแต่สำหรับตอนนี้เพื่อเป็นการฉลองมิตรภาพพวกเขาก็ได้เฝ้าดูอย่างเงียบๆณตอนนี้ มาซาโยคิและมิทาราก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ปัญหาทั้งหมดก็ได้คลี่คลายลงมิทาราจึงได้ตกลงที่จะช่วยเหลือมาซาโยคิอย่างไรก็ตามแทนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเมือง มิทาราเขาก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกลุ่มขุนนางของครอบครัว และสนับสนุนพวกเขาจากเบื้องหลังและเขาก็มีความปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะใช้เวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น แต่เขาก็ตัดสินใจหลังจากที่ว่าการพูดคุยกันมันจะสะดวกกว่าสำหรับพวกเขาและต่อมามิทราก็ได้พูดว่าฉันจะรักษาสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นอยู่และรวมพวกขุนนางที่ไม่มีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไรก็ตามฉันก็จะพยายามเกลี้ยกล่อมคนที่มีความสามารถมากขึ้นให้ร่วมมือกับพวกคุณ และต่อมามินิก็ได้พูดว่าขอขอบคุณเรากำลังขาดแคลนพนักงานอย่างมากและอย่างจริงจัง ต่อด้วยคาริกิเลโอ มันก็จะดีกว่าสำหรับกองทัพเช่นกันการก่อกบฏที่น่าสงสารก็จะทำให้สูญเสียบุคลากรเท่านั้นหากท่านมิทาราเต็มใจที่จะทำงานกับพวกเราเราก็สามารถจัดการกับพวกกบฏได้เมื่อเวลาผ่านไป และแล้วสถานการณ์ก็ได้จบลงอย่างสวยงามหลังจากการประชุมสิ้นสุดลงแล้วสถานการณ์ก็ได้ถูกไล่ออกไป ในตอนนั้นเทสราซาก็ได้พูดว่า กรุณารอสักครู่เทสราซาก็ได้พูดกับมิทาราขณะที่เขาได้ยืนขึ้น ท่านมิทาราขอเวลาสักครู่ได้ไหม พอดีเช่นนั้นมิทาราก็ได้ตกใจอย่างมากเขาก็จำสิ่งที่เขาพูดกับเทสราซาได้อย่างแม่นยำเขาก็รู้สึกโล่งใจกับสถานการณ์ที่คลี่คลายแล้วแต่บางทีเขาก็อาจจะคิดว่าเขาไร้เดียงสาเกินไปและเขาก็พูดว่ามันคืออะไร และเขาก็ได้นั่งลงบนเก้าอี้ของเขาเขาก็พยายามที่จะไม่ส่งเสียงสั่นพอได้ยินคำถามเวอร์กิ้งก็พูดว่าเปล่าเป็นเรื่องบางสิ่งที่ฉันสงสัยก่อนหน้านี้ฉันก็เลยต้องไปขุดค้นคุณมีทักษะเฉพาะตัวซ่อนอยู่ใช่ไหม พอที่เช่นนั้นมิทาราก็ได้พูดว่าอะไรนะฉันเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งมิทาราก็พยายามที่จะปฏิเสธโดยคิดว่าเมฆได้เคลื่อนตัวไปแล้วแต่เขาก็กลับถูกเทสลาซ่าขัดจังหวะเทสลาซ่าก็ได้ขัดจังหวะเขาต่อไปโอ้อย่าเข้าใจฉันผิดมันเป็นประเภทของหมดสติถูกต้องวายร้ายทักษะพิเศษใช่ไหม นั่นเหมือนกับว่ามันถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นบางทีก็อาจจะเป็นด้านพ่อของคุณคุณกลัวฉันไหมมิทาราเขากลัวมากแต่เขาก็ได้รับการสอนว่ามันเป็นชะตากรรมของลูกชายคนโตของตระกูลและต่อมาเทสลาซ่าก็ได้พูดอีกว่าถ้าคุณรู้เรื่องนี้ฉันแน่ใจว่าคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากการเจรจาได้ดีขึ้นในอนาคต เทสลาซ่าก็ได้บอกกับเขาแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่บ่อยนะที่เทสลาซ่าจะดีกับคนที่เธอชอบและต่อมามิทาราก็ได้พูดว่าอ้าวพลังแบบนั้นเขาก็ยังพูดไม่จบเลยเวอร์กินก็พูดว่าจริงนะฉันจะไม่บอกวิธีใช้ให้หรอกนะแต่ฉันก็จะบอกคุณอีกอย่างเป็นพลังที่ยอดเยี่ยมมาก พอดิฉันนั้นมิทาราก็พูดว่าหืม และเทสลาซ่าก็ได้พูดต่อไปคุณก็กลัวภรรยาของคุณเหมือนกันแต่มิทาราก็พูดว่าไม่มีทางภรรยาของฉันขี้อายมาก เราไม่ได้ทะเลาะกันเลยและฉันก็ไม่เคยดุเธอเลยสักครั้งหลังจากที่พูดจบมิทาราก็คิดในใจว่าช่างโง่เขลาเหลือเกินมิทาราก็ได้หัวเราะเทสลาซ่าและเธอก็ได้ยิ้มอย่างขมขื่นและเทสลาซ่าก็พูดอีกว่าฉันค่อนข้างแน่ใจว่านั่นคือข้อมูลที่ฉันได้เพื่อช่วยคุณเจรจาข้อตกลงนี้แม่ของคุณก็ปลอดภัยจากมันดังนั้นมันจึงไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่ภรรยาของคุณพอที่เช่นนั้นมิทาราก็ได้พูดว่าไม่มีทางแต่เทสลาซ่าก็พูดอีกว่ายังไงก็เป็นครอบครัวเข้าใจท่านมิทาราไหมถูกต้องคนเพิ่งจะมีลูกคนที่สองใช่ไหมถ้าใช่ภรรยาของคุณก็รักท่านมิทาราเหมือนกันมิทาราก็ได้อารมณ์เสีย และต่อมาคาลิกิเลโอและเมนิกได้พูดคุยกับมิทาราราวกับว่าจะมอบผลประโยชน์ให้กับเขา แต่เวอร์กินก็เป็นผู้ทำลายบรรยากาศนั้นแต่มันก็เป็นคำพูดของความจริง เวอร์กินก็พูดว่าเจ้ามันโง่เจ้ารอลูกคนแรกอยู่แล้วใช่หรือไม่บางทีภรรยาของเจ้าก็อาจจะคิดมาตั้งแต่นาง ให้กำเนิดลูกชายเป็นทายาทในฐานะภรรยาของขุนนางนางก็ทำหน้าที่ของเธอแล้วเจ้าเคยบอกภรรยาของเจ้าหรือไม่ว่าอย่างไร รู้สึกมาตั้งแต่แรกและต่อมามิทาราก็ได้พูดว่าคุณหมายถึง แต่คนที่ตอบก็ไม่ใช่เวอร์กินแต่เป็นเทสลาซ่าเธอก็ได้พูดว่าคุณเคยบอกเธอไหมว่าคุณรักเธอ พอดีเช่นนั้นมิทาราก็ได้ตระหนักว่าเขาไม่เคยได้พูดเรื่องแบบนั้นเลยและเขาก็ตระหนักถึงความโง่เขลาของตัวเขาเองและใบหน้าของเขาก็ได้ดูซีดทันที และเทสทาราซ่าก็ได้พูดต่อ การแสดงถึงความรู้สึกของคุณด้วยคำพูดมันเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการรักษาความรักของคุณ คุณไม่ควรใช้โอกาสนี้เพื่อบอกภรรยาของคุณว่าคุณรู้สึกยังไง เทตาราซ่าก็ได้บอกกับเขาและมิทาราก็ได้พยักหน้า และเขาก็ได้พูดว่าฉันขอโทษสำหรับเรื่องนี้ และด้วยเหตุผลนี้เขาจึงได้วิ่งออกไปด้วยความเร็วที่สุด เมื่อมิทารากลับบ้านไป เขาก็ได้เห็นภรรยาของเขาซึ่งกำลังจะออกจากบ้าน เขาเข้ามาทันเวลาพอดี มิทาราก็เข้าใจถูกต้อง และปฏิบัติตามคำแนะนำของเวอร์กินและเททาราซาเป็นผลให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของการหย่าร้างได้ มาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามิทาราก็ไม่เคยลืมความกตัญญูของเขา และเขาก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกับจักรพรรดิองค์ใหม่มาซาโยคิและสนับสนุนจักรวรรดิอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นทั้งสามกลุ่มหลักของพวกขุนนางอิมพีเรียลจึงได้ตกอยู่ภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิมาซาโยคิองค์ใหม่ เสถียรภาพของระบบการปกครอง ซึ่งคาดว่าก็อาจจะใช้เวลาหลายปีกระทำได้เสร็จในเวลาไม่กี่เดือน ในคืนวันที่มิทาราได้กลายมาเป็นเพื่อนกัน และวันถัดมามินิตและมิทาราก็ได้มาดื่มด้วยกัน และมินิตก็ได้พูดว่า มันเป็นอย่างที่ท่านเทตาราซาพูดเลยใช่ไหม พอเช่นนั้นมิทาราก็ได้ตอบว่าก็ใช่ โชคยังดีอยู่มาก ด้วยความช่วยเหลือจากท่านจอมมารริโมรุและท่านเวอร์กิน พวกเขากำลังนั่งดื่มอวยพรในร้านอาหารในอิมพีเรียลซิตี้เมื่อปัญหาของพวกขุนนางได้รับการแก้ไขแล้ว ปัญหาเดียวที่เหลืออยู่ก็คือผู้รุกราน พวกเขากำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปทุกมุมของจักรวรรดิเพื่อตรวจสอบสัญญาณของปัญหา หากมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็จะมีรายงาน และพวกเขาก็จะมีอัศวินขององค์จักรพรรดิที่จัดระเบียบใหม่ประจำการอยู่ในเมืองต่างๆ พวกเขาไม่สามารถระวังตัวมากเกินไป แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถให้พื้นที่ที่หายใจได้ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาวางแผนการจะดื่มให้เต็มที่ในคืนนี้ และพวกเขาก็ได้พูดถึงการต่อสู้อันดิ้นรนและความหวังของพวกเขาสำหรับอนาคตของจักรวรรดิพอมาลองคิดดูแล้ว เขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะใกล้ชิดกับมินิตได้ขนาดนี้ เขาก็เป็นทหารที่ดี แต่ก็ไม่เคยปล่อยให้พวกเขาเข้ามา ตอนนี้พวกเขาก็เป็นเพื่อนรักและร่วมกัน เป็นกำลังสนับสนุนที่ดีที่สุดของสมเด็จพระจักรพรรดิมาซายุคิ พวกเขาก็ได้ดื่มกันมากขึ้น และพวกเขาก็เมากันมากพอแล้ว จากนั้นมินิกก็ได้เข้ามาพร้อมกับเสื้อคลุมที่แขนของเขา แล้วมินิกก็พูดว่าแล้วการเปลี่ยนงานรู้สึกอย่างไรที่ได้มีอำนาจเหนือคนส่วนใหญ่ พอในเช่นนั้นคาลิเกโลก็ได้นึกถึงคำถามนั้นอีกครั้ง และเขาก็ได้ตอบกลับไปว่า มันก็เป็นความรู้สึกกลวงๆเหมือนกับว่าฉันได้ลืมเป้าหมายไปแล้ว พอในเช่นนั้นมินิกก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม หลังจากที่พูดเช่นนั้นมินิก็ได้ยื่นซองมาให้คาริกิเลโอคาริกิเลโอก็สงสัยว่ามันมีกระดาษอยู่ข้างในนั้นหรือไม่ และมันก็มีความหนามาก มันเป็นอะไรบางอย่าง และเขาก็พูดว่านี่คืออะไร แต่มินิก็พูดว่าอย่าเปิดที่นี่ มินิก็พูดไม่ชัดเจนและหยุดเพื่อที่จะดื่มแก้วของเขา จากนั้นเขาก็ได้วางแก้วเปล่าและลุกขึ้นยืน และคาริกิโลก็ได้พูดว่าเฮียจะกลับบ้านใช่ไหม พอในเช่นนั้นมินิก็พูดว่าโอ้นั่นคือรายงานที่ฉันให้คุณดูเมื่อหลายปีก่อน เพียงเพื่อให้ข้อแลกเปลี่ยนกับคุณ ฉันไม่ต้องการมันแล้ว ฉันจะทำมีบางอย่างที่รบกวนจิตใจของฉัน ดังนั้น ให้นายลองสังเกตดูฉันเองก็แปลกใจนิดหน่อยเผื่อว่านายจะมีความสุขมากกว่านี้ถ้านายไม่รู้ พอในเช่นนั้นคาริกิโลก็พูดว่าหืม แต่มินิก็ได้พูดต่อ ถ้าไม่สนใจเรื่องในอดีตก็อย่าอ่านแล้วเผามันทิ้งไป ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมจากมินิเขาก็แค่โบกมือแล้วจากที่นั่นไปโดยไม่ได้ตอบคำถามของคาริกิเลโอ และเขาก็ถูกทิ้งเอาไว้ให้อยู่ตามลำพัง แต่คาริกิโลก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะดื่มอีกต่อไป เขาก็สนใจในสิ่งที่เมนิดพูดมากขึ้น เขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าเนื้อหานี้มันเกี่ยวข้องกับตัวเขา และนี่ก็คือจุดอ่อนของคาริกิเลโอ คาริกิเลโอไม่มีครอบครัว เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้สกปรก แต่เขาก็ไม่เคยมีส่วนในการกระทำความผิดใดๆ ที่สมควรได้รับโทษ แต่คาริกิโลก็แน่ใจว่าเมนิดก็รู้เช่นกัน ทั้งหมดที่เขาคิดก็คือมันเกี่ยวข้องกับตัวของผู้หญิงที่เป็นภรรยาเก่าของเขา และคาริกิโลก็คิดว่ามันคืออดีตของฉันเหรอ พอลองมาคิดดูแล้วการแก้แค้นของฉันก็ยังไม่สมบูรณ์ มันก็ค่อนข้างจะง่ายสำหรับฉันที่จะทำลายเขา หรือใครก็ตาม นั่นมันก็เป็นเหตุผลที่คาริกิเลโอภูมิใจมากที่สามารถทำได้ เมื่อใดก็ได้ และเขาก็จะปล่อยให้การแก้แค้นของเขาผ่านไป โดยไม่ได้รับการตรวจสอบ และคาริกิเลโอก็พูดว่าก็อาจจะเป็นความคิดที่ดีที่จะเผชิญหน้ากับอดีต เพื่อนำมันมาปิดที่นี่ คาริกิเลโอก็ได้พึมพำกับตนเองและได้ออกจากร้านอาหารไป และเขาก็ได้กลับไปที่คฤหาสน์ของเขาในเมืองหลวง และเข้าไปในห้องของเขา และเขาก็ได้หยิบเอกสารจากซองจดหมายที่เมนิดได้ให้เขามาอ่าน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ โดยพบกันใหม่คลิปหน้า